ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube ตะกร้อโนเนม ชาแนล นะครับ ครับ จาวาศรีนครินทร์นะครับประทะทีมงานประเวศครับ แล้วก็น้องเอ็กพัฒนาการหกสิบเก้าครับจับคู่กับนบประเวศนะครับ เป็นน้องเอ็กนะครับเสื้อสีเหลืองฝั่งนู้นครับแลกข้างกับพี่เอเสื้อดำฝั่งนี้นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ พี่เอเปิดนะครับ อ๋อว่าซันแบ็กเจอซันแบ็กนะครับน้องเอ็กนี่ก็หันซันแบ็กเลยครับ ส่วนมากนี่น้องเอ็กจะเป็นตัวยกนะครับ วันนี้ ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับทีมงาน ประเวศพัฒนาการนะครับ ผมเผ้านี่ยาวเลยนะครับน้องเอ็กนะครับ อ๋อผิดจังหวะครับพี่เอนะครับ เป็นแต้ม ของน้องเอ็กนบครับ ไม่พอ เอาครับเอ็กเกี่ยวได้ครับมงเหลี่ยมครับ
น่าจะขาด ดูจากเหลี่ยม
เท่าไหร่สามแล้วใช่ไหม เอาพี่เอเปิด เอาหมานยกไป หยอดครับ เรียนทรงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ศูนย์ต่อสามครับ หมายก็เสิร์ฟก็แทกไปครับน้ำหมาครับเอาครับ
เสียตีเสียตี
ได้ลูกเสิร์ฟครับ
เสียตีไม่ได้ตัวนี้
อันนี้ก็เนี่ยผมก็มี
อะไร
ที่ผมก็มี อันอันเดียวกัน บุหรี่
บุหรี่
บุหรี่ไงอันเดียวกัน
ยี่ดูบุหรี่เหรอ
ไม่ได้ดูหรอกซื้อไว้งั้นซื้อไว้แจกเพื่อน ซื้อไว้แจกเพื่อน
ใจป่า
<laughs> อ้าวก็จริงอะมีไฟชงไฟแช็กพร้อมเนี่ย เนี่ยอันเดียวกัน
ดูบุหรี่เนี่ย
ซื้อไว้แจกให้ดูดไม่ได้ซื้อไว้ให้เอาไปตุนเหน็บหูอะไรไม่เอา ต่อสองต่อสามนะครับ โอ้ห่างนะครับ น้องเอ็กแก้ดีกันน้องเอ็กครับ เดี๋ยวคนลงแดงมาไงแล้วก็พร้อมบริการ สามต่อสองครับพี่เอเปิดหัวไม่ดีครับเอาครับลากเอง เปลี่ยนส่ง
เอาอันนี้ไปแทนเมื่อกี้ไปแทนปลารอดได้ไหมเออมันได้เสีย
เออพี่แอนรอดได้ไหม
เออเนี่ยเมื่อกี้เรียกเมื่อกี้เนี่ย
เอาเอ็กเปิด
พันสอง
เตะพันสอง
เออ
โอ้มีเหยียบด้วยครับแต่ว่าน้องเอ็กฟาวนะครับ บีบเม็ดยังเม็ดบีบ เอานบไหลห่างครับ โอ้โหน้องเอ็กเตะดีครับเตะหนักด้วยนะครับ เอาครับติดหลังเท้าครับ อือหือครับน้องเอ็ก ดูครับเตะเสียเองครับ ลองมาดิลองให้แมนมาดิ สี่ต่อสามครับ ทีมงานปากน้ำเตะยังครับยังนะครับคุณเรวัตนะครับ
ไอ้โยกดีกับตีมาถือกันได้เป็นกระบุงหนึ่ง ไปยังนั่งกำระเบิดเต็มมือด้วย
วอร์มแล้วครับคู่ต่อไปหรือเปล่าครับ ใช่น้องกล้าหรือเปล่า ปากน้ำบอยกล้าหรือเปล่าครับ แต่เห็นมีบอยครับ หกต่อสามครับเกมเสิร์ฟเอาป่วนเกมรับครับดูครับมา เจ็ดต่อสามครับมาได้ลูกเสิร์ฟของน้ำหมานครับ สนได้ยังอ่ะเงินอ่ะ เจ็ดต่อสาม
โอ้ยไปเร็วไหมอ่ะ
ให้มันไอ้นี่หน่อยดิ
มามามาสแกนให้มา
ให้มันเป็นแบบขวัญถุงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินผมหรอกแต่พี่โก้อยู่ไหนวะไม่เอาตังค์มาให้เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
สามต่อเจ็ดครับ ช่องกลางมาครับดูครับน้ำหมาน ไหลขึ้นไปครับพี่เอ โอ้ติดหลังเท้าครับดูครับ ยกมาต้องตีหัวมาก่อน โอ้โหมงแกมาก่อนครับ เตะออกเองดีกว่านะครับ อืมนบบอกยืนเกี่ยวสบายครับ
แก้เปล่าไม่ได้แก้เหรอ
สี่ต่อเจ็ดครับ ปั่นออกหลังมาครับน้องเอ็ก
สู้ได้อยู่ปกติผมไม่ได้เบี่ยงนี่ไม่ยืนบังอยู่นี่
ปลาหลอดว่าแกว่าปลาหลอดอ่ะ
เจ็ด ต่อสี่ครับ
ไม่ได้ไปจ่ายให้หรอกมารอดอ่ะ
มา
โอ้โห
ฝังด้วยวะ
ฝังเลยครับ
ซัมแบ็กได้เสียง
โดนวานเลยหมด
ปลาหลอดคนเดิม
กินเหล้ายังวันนี้
สี่ต่อเจ็ดครับ อ๋อหยอดครับ ห้าต่อเจ็ดครับ
สองไฟโดนเล่นผมไปหลายบาทเลยนะ
ห้าต่อเจ็ดครับ อ๋อสะบัดซ้ายมา เอายกไปไหนกันนะหมาน หยอด
ผมเอาผมเอามาเนี่ยพันนั้นอ่ะ
นี่ลมหูกรสุวรรณ อ่านถูกเปล่าไม่รู้ สวัสดีคุณประสานนะครับ เจ็ดต่อห้าครับ โอ้เสิร์ฟออกครับน้ำหมาน
คู่เอกวันนี้ใคร
ไม่รู้ใคร
หรือว่าทุกคู่เป็นคู่เอกหมด
เวทแบบนี้ไม่รู้จะให้ใครเป็น <laughs> คู่เอก นี่พอคนมีคนมาอยู่หน้าจอปุ๊บภาพมันจะ สว่างกับดำเห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะ มันไม่มันไม่เหมือน iPhone นะ เจ็ดต่อห้าครับนพประเวศไหลห่างครับ ทำไมทำไมก็ต้องเขายืนแบบ ยืน <laughs> โยกหัวโยกไปโยกมา แปดต่อห้า เอาครับไหลสวยครับ ไหลเข้านี่ได้เตะนะครับน้องเอ็ก เข้ามานี่ได้เตะได้หวดแน่ครับ ห้าต่อแปดครับ มาที่น้ำหมานะครับ โยกครับ อือหือจังหวะเตะไม่ได้ครับพี่ ดูน้องเอ็กครับ เตะไม่ทันเหมือนกันครับฝั่งนู้น อ่าสุชีพจันทินวลนะครับสวัสดีครับ เชียร์ทีมงานหน่อยครับสวัสดีคุณจักรินนะครับ มิงกะลาบาครับเพื่อน ชาวเมียนมาครับเข้ามารับชมนะมา เอาครับนกแมคโคร ไหลดีครับลูกนี้ ห้าต่อแปดโอ้ครับเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่เอาไม่เอาแต้มเลยครับน้องเอ็ก คราวนี้ต้องอาศัยลูกเสิร์ฟครับ แปดต่อห้า เอาครับนบ ไหลสวยครับ ห้าต่อแปดครับ มาช่องกลาง หมาไหลห่างครับ แปดต่อห้าครับ ศรีนครินทร์สิบสี่ครับเสิร์ฟ ไปที่นบ อ๋อเปิดหลุดน้องเอ็กแก้ไขดีครับ พื้นดีครับ พื้นตัวยกครับน้องเอ็ก ห้าต่อแปดครับ มาที่พี่เอครับ ไหลไปครับ หยอดต่อหน้าเลยครับ ไม่ทันครับนบ พี่เอเสิร์ฟบ้างครับห้าต่อแปดครับ แปดต่อห้าครับ กำลังรับชมครับแอดมินสวัสดีคุณ คุณสมพงษ์นะครับ สวัสดีช่างนุการบอกด้วยครับ เอาครับได้แต้มครับ เจ้าบ้านศรีนครินทร์ครับ
ต้องเสิร์ฟแล้วจะไปเอาลูกหยอด
เก้าต่อห้า ล้นมาครับ มงใส่ตัวเลยครับ ขยับหนีออกไปครับเป็นสิบต่อห้าครับ ปั่นไปครับน้องเอ็กเปิดครับ นบไหลมา โอ้ทำเสียเองครับน้องเอ็ก สิบเอ็ดต่อห้าครับพี่เอปั่นไหมครับ นบชูดขึ้นมาครับเอ็กว่าไง เตะดีครับลูกนี้ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ อ๋อพี่เอเปิดหัว เปลี่ยนส่งครับ สิบเอ็ดต่อห้า เอาเสิร์ฟให้นบเลยครับ ยกห่างครับเอาครับเป็นเจ้าบ้านศรีนครินทร์ครับ เอาชนะ ทีมงานประเวศไปครับ